ครับผมทองชัย ชวลิตพิเชฐนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับขอรายงานภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับประเด็นสำคัญที่ส่งผลต่อการผลิตนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับสถานการณ์เงินเฟ้อได้เริ่มทยอยส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมสะท้อนได้จากดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับหรือว่า พี พี ไอ หมวดสินค้าอุตสาหกรรมเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวร้อยละ สิบจุดสี่ นะครับเร่งตัวขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ขยายตัวร้อยละ แปดจุดศูนย์ นะครับ ประเด็นที่สองนะครับการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ในประเทศและหลายประเทศทั่วโลกและการเปิดประเทศส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจทยอยฟื้นตัวสะท้อนได้จากอุตสาหกรรมการการ ปิโตรเลียมนะครับยังคงขยายตัวต่อเนื่อง ประเด็นที่สามนะครับการอ่อนค่าของเงินบาทส่งผลดีต่อภาคการส่งออกทำให้สินค้าไทยสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกครับ ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับหรือว่า เอ็ม พี ไอ นะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดสาม นะครับหดตัวเล็กน้อยนะครับร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ year on year นะครับเดือนกุมภาพันธ์ขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า ไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ อัตราการใช้การกำลังการผลิตนะครับหรือว่า แคป ยู ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ร้อยละ หกสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ร้อยละ หกสิบสี่จุดห้าแปด นะครับในไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ หกสิบหกจุดสามห้า ครับ อุตสาหกรรมสำคัญนะครับที่ส่งผลต่อ เอ็ม พี ไอ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอุตสาหกรรมที่ส่งผลบวกนะครับก็มีหนึ่งนะครับน้ำตาลนะครับ ก็ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับเนื่องจากว่าผลผลิตอ้อยที่มีมากกว่าปีก่อนนะครับและปีนี้มีการปิดหีบช้ากว่าปีก่อนนะครับ สองนะครับการกลั่นน้ำมันนะครับ ขยายตัวร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังผ่อนคลายมาตรการเข้าประเทศนะครับ สามนะครับรถยนต์นะครับ ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดหก นะครับตามการขยายตัวของตลาดในประเทศนะครับโดยมีการ โดยมีปัจจัยหลักจากการทยอยฟื้นตัวดีขึ้นของเศรษฐกิจในประเทศนะครับอุตสาหกรรมที่ส่งผลลบนะครับก็จะมีเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะครับซึ่งหดตัวอยู่ที่ร้อยละ สิบสองจุดสองสาม นะครับ Hard Disk Drive นะครับหดตัวอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดหนึ่งแปด นะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลการผลิตทำได้ไม่เต็มที่นะครับเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ หดตัวอยู่ที่ร้อยละสิบสองนะครับจากเครื่องดื่มให้กำลังงานน้ำอัดลมและน้ำดื่มนะครับเป็นหลักนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับที่ส่งผลต่อต่อกำลังซื้อนะครับ การส่งออกนะครับมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สิบเก้าจุดห้าสี่ นะครับสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีนะครับการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมนะครับไม่รวมทองคำมูลค่า สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบสี่จุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดสองสี่ นะครับ การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมไม่รวมทองคำอาวุธรถถังและอากาศยานนะครับมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดสองห้า ครับ การนำเข้านะครับไม่รวมทองคำนะครับมูลค่า สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวร้อยละ ยี่สิบห้าจุดห้าสอง นะครับ ขยายตัวเกือบทุกหมวดสินค้านะครับสินค้าหลักได้แก่สินค้าทุนและสินค้าวัตถุดิบและกึ่งสำเร็จรูปนะครับการนำเข้าสินค้าทุนนะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดหกหก ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดหกหก นะครับซึ่งจะเป็นสินค้าทุนที่ขยายตัวได้แก่เครื่องจักรกลนะครับและส่วนประกอบ เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบนะครับ สินค้าวัตถุดิบและกึ่งสำเร็จรูปไม่รวมทองคำนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหกห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าสอง นะครับสินค้าวัตถุดิบและกึ่งสำเร็จรูปที่ขยายตัวได้แก่แผงวงจรไฟฟ้านะครับปุ๋ยและยากำจัดศัตรูพืชและสัตว์เคมีภัณฑ์ครับ สรุปภาวะอุตสาหกรรมสาขาสำคัญนะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อาหารนะครับดัชนีผลผลิตขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสอง ครับเครื่องดื่มดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปด เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะมีเรื่องของที่เป็นบวกนะครับก็มีเรื่องของพัดลมตามบ้านมอเตอร์ไฟฟ้าคอมเพรสเซอร์นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะอยู่ที่ พี ซี บี เอ นะ พี ดับเบิลยู บี และ ไอ ซี นะครับ รถยนต์นะครับการผลิตขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ หกจุดสาม ครับ ปิโตรเคมีดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้า ครับ ผลิตภัณฑ์ยางนะครับก็จะ เกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับการผลิตขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับถุงมือยางการผลิตขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสองหก ครับ พลาสติกดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดแปด ครับ เคมีภัณฑ์ดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เหล็กและเหล็กกล้าดัชนีผลผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสาม ครับ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับจะแบ่งเป็นเส้นใยสิ่งทอนะครับผ้าผืนแล้วก็เสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับเส้นใยสิ่งทอการผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดแปดแปด ครับผ้าผืนการผลิตขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สามจุดห้าหนึ่ง เสื้อผ้าสำเร็จรูปการผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสองหก ครับ ประเด็นสำคัญที่ส่งผลต่อการผลิตเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐและสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีแนวโน้มคลี่คลายนะครับเศรษฐกิจไทยมีทิศทางดีขึ้นนะครับจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐและนโยบายเปิดประเทศรวมถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงหลังสงกรานต์มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นทำให้ประชาชนสามารถออกมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นนะครับประเด็นที่สองนะครับแนวโน้มเงินบาทเคลื่อนไหวในทิศทางที่อ่อนค่านะครับยังคงเป็นปัจจัยที่ช่วยให้อุตสาหกรรมที่ผลิตเพื่อการส่งออกนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใช้ในวัตถุดิบในประเทศจะได้รับประโยชน์มากขึ้น ประเด็นที่สามนะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและผล กระทบจากวิกฤต วิกฤตการณ์รัสเซียยูเครนนะครับเศรษฐกิจโลกยังคงขยายตัวนะครับแต่ต่ำกว่าที่เคยคาดการไว้นะครับจากผลกระทบของมาตรการคว่ำบาตรของรัสเซียนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี โลกลดลดลงร้อยละ ศูนย์จุดแปด จากที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สี่จุดสี่ นะครับณเดือนมกราคม หกห้า นะครับเหลือร้อยละ สามจุดหก นะครับณเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนและมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียทำให้ราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้น รวมทั้งกระทบการค้าระหว่างประเทศและห่วงโซ่อุปทานทั้งนี้การผลิตภาคอุตสาหกรรมในภาพรวมของโลกจะขยายตัวได้นะครับจากอุปสงค์ส่วนเกินที่ยังคงมีอยู่และการผลิตเพื่อเติมสินค้าคงคลังที่ลดลงมากในช่วงก่อนหน้าใน แต่ในระยะต่อไปนะครับห่วงโซ่การผลิตอาจได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนสินค้านะครับและวัตถุดิบที่รัสเซียและยูเครนเป็นผู้ส่งออกหลักนะครับจึงยังต้องติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในรัสเซียและยูเครนต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าจะยืดเยื้อหรือดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับ สรุปประเด็นสำคัญนะครับที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของไทยในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคาดการสองเดือนส่งสัญญาณปกติต่อเนื่องนะครับปัจจัยภายในประเทศภาพรวมเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มที่ดีในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมของไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ดัชนีการผลิตและภาวะธุรกิจของไทยขยายตัวต่อเนื่องนะครับจากความเชื่อมั่นของภาคการผลิตที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับปัจจัยต่างประเทศนะครับก็จะมีเรื่องของดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมและดัชนีนำเศรษฐกิจขยายตัวตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เติบโตต่อเนื่องนะครับได้แก่ญี่ปุ่น โอ อี ซี ดี และยูโรยูโรโซนนะครับ สองนะครับสหรัฐยังมีความกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อนะครับและการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายส่วนจีนกังวลต่อมาตรการซีโร่โควิดระยะต่อไปนะครับประเด็นที่ควรเฝ้าระวังนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับการปรับเปลี่ยนโควิด สิบเก้า จากโรคระบาดนะครับเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ ประเด็นที่สองนะครับอัตราเงินเฟ้อจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงและสงครามรัสเซียยูเครนนะครับประเด็นที่สามนะครับการล็อกดาวน์เมื่อท่า เมืองท่าสำคัญของจีนอาจกระทบให้เกิดการขาดแคลนสินค้าวัตถุดิบครับ ครับก็ขอจบในงานภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ